นะครับ หนึ่งครั้งนะครับ ถ้าเราไปเลขหนึ่งนะครับ ให้ใส่กดหนึ่งต่อได้เลยนะครับ ถ้าเป็นเลขศูนย์ปล่อยรอกระพริบดังติดนะครับ พอกระพริบแล้วใส่ตัวต่อไปครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับ อ่ารอกระพริบนะครับ แต่ที่ห้านะครับหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ ตัวต่อไปนะครับสาม หนึ่งสองสามนะครับ ก็โอเคครับผมวันนี้อยู่กับช่างชาโคราชนะครับ วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะนะครับ มาบอกวิธีนะครับ พี ซี เอ็กซ์ วิธีสตาร์ทเครื่อง พี ซี เอ็กซ์ นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบนะครับหนึ่งหกศูนย์นะครับ ที่ไม่ต้องใช้รีโมทนะครับ ตัวนี้นะผมลองใช้รีโมทก่อนนะครับ นี่ แบบนี้เลยนะครับ รีโมทใช้งานได้ทุกอย่างครับ สมมุตินะครับ เราขับไปแล้วทำรีโมทหายนะครับ เราจะสตาร์ทเครื่องได้ยังไงนะครับ มาเดี๋ยวผมจะบอกวิธีนะครับ เดี๋ยวผมเอารีโมทไปโยนทิ้งก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปโยนทิ้งสักห่างจากรถสัก ห้าเมตรนะครับห้าเมตรระบบก็ตัดแล้วนะครับ เพราะว่าระบบตัวนี้ห่างจากรถได้แค่สองเมตรนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะพานะครับ ให้ทุกท่านนะครับลองลงทะเบียนรีโมทฉุกเฉินนะครับ หรือว่า สตาร์ทเครื่องยนต์โดยที่ไม่ต้องใช้รีโมทนะครับ คือผมจะย้ำทุกคลิปนะครับ เวลาเราผมทำรีโมทอ่ะผมอยากให้ทุกท่านนะครับ ถ่ายรูปนะครับ รหัสตัวนี้ไว้นะครับ เพื่อนะครับ กรณีที่เราทำรีโมทหล่นหายนะครับ นี่รหัสตัวนี้นะครับ ถ่ายไว้เลยนะครับ ทุกท่านนะครับ อันนี้ดู พี ซี เอ็กซ์ โฉมใหม่ล่าสุดนะครับ ตัว หนึ่งร้อยหกสิบนะครับ ปีสองพันยี่สิบเอ็ดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นสีเทาดำนะครับ เอารีโมทไปโยนทิ้งไว้แล้วนะครับตัวนู้นเห็นไหมเนี่ยวางดำๆอยู่นู่นนะครับ มาเดี๋ยวผมจะพาให้ทุกท่านนะครับสตาร์ทเครื่องนะครับ ทำยังไงที่เราจะสตาร์ทเครื่องกลับบ้านได้นะครับ ผมจะทำให้ดูนะครับ อันนี้ไม่มีรีโมทแล้วนะแน่เห็นไหมสัญญาณมันล็อกทุกอย่างนะครับ คือถ้าเราทำรีโมทหล่นหายนะครับรถจะล็อกเวลาเราปิดกุญแจหรือว่าระดับเครื่องนะครับรถจะล็อกทันทีนะครับ จะไม่สามารถ ทำอะไรกับรถได้เลยนะครับ เห็นไหม นี่เห็นไหมนะครับ มันจะมีการเตือนทุกตลอดนะครับ มาเราเริ่มเลยนะครับ อย่างสมมติเราทำหายนะครับ เราถ่ายรูปตัวนี้ไว้นะครับอ่าผมจะพาเริ่มทำเลยนะครับ ให้เรานะครับ กด มือจะดำนิดนึงนะครับ ดูดูดู ดูที่ตัวเตาแก๊สนะครับ ไม่ต้องไปดูที่มือนะครับเนาะให้เรากดนะครับ ค้างไว้แบบนี้นะครับ ค้างไว้นะครับ ค้างไว้นานๆไปนะครับ รอไฟตัวบนกระพริบนะครับ พอกระพริบแล้วนะครับ ให้เรากดที่ตัวเตาแก๊สหนึ่งครั้งนะครับ หนึ่งครั้งนะครับ ถ้าเราไปเลขหนึ่งนะครับ ให้ใส่กดหนึ่งต่อได้เลยนะครับ ถ้าเป็นเลขศูนย์ปล่อยรอกระพริบดังติดนะครับ พอกระพริบแล้วใส่ตัวต่อไปครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับ อ่าเรากระพริบนะครับ จากที่ห้านะครับหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ ตัวต่อไปนะครับสาม หนึ่งสองสามนะครับ ตัวต่อไปศูนย์นะไม่ต้องกดนะครับปล่อยมันกระพริบนะครับ ตัวต่อไปเจ็ดนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับรอนี้ศูนย์นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับ ตัวต่อไปหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมไม่กดนะครับไอ้กดหนึ่งนะครับ ตัวต่อไปศูนย์สองตัวท้ายนะครับรอปล่อยไปเลยนะครับเราไม่ต้องกดนะครับ รอดูนะครับว่าจะใช้ได้ไหมนะครับ ถ้าใช้ไม่ได้ก็ลองใหม่ครับลองอีกรอบหนึ่งนะครับเอาจนได้แหละ ได้ไหม นี่ได้แล้วนะครับ เห็นไหมเนี่ยไม่มีรีโมทด้วยซ้ำนะครับมีแค่รหัสตัวเดียวเองนะครับ อันนี้คือกรณีฉุกเฉินนะครับถ้าเราขับไปแล้วรีโมทหล่นหายนะครับเราสามารถใช้รหัสตัวเนี้ย สตาร์ทเครื่องขับบ้านได้นะครับแต่ผมลองสตาร์ทให้ดูสตาร์ทได้จริงหรือเปล่านะครับ นี่เห็นไหมฟังเสียงครับฟังเสียง เนี่ยขับได้แล้วขับบ้านได้แล้วเห็นไหมครับ ง่ายๆครับง่ายๆนะครับ ก็คืออยากให้ทุกท่านนะครับดูไว้นะครับเวลาเราฉุกเฉินจริงๆนะครับเราไม่คาดฝันเราไม่อยากให้มันหายหรอกนะครับสำหรับรีโมทอ่ะเราอยากให้อยู่กับอยู่กับเราตลอดนะครับเพราะว่าอันนึงก็หลายบาทอยู่นะครับสำหรับรีโมทเนาะ แต่ถ้ามันหายจริงๆนะครับเราก็ต้องใช้ตัวนี้นะครับก็คืออยาก ให้ถ่ายตัวนี้ไว้นิดนึงนะครับเวลาฉุกเฉินนะครับอย่างเช่น อ่า pcx หนึ่งร้อยหกสิบนะครับ คลิกหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็สกูปปี้นะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับตัวนั้นอ่ะผมก็ต้องถ่ายไว้แบบนี้นะครับเวลาฉุกเฉินนะครับอ่าเดี๋ยวผมทวนอีกรอบนึงนะครับ ผมดับเครื่องก่อนนะครับดับเครื่องก่อนนะครับตัวนี้ แต่ถ้าเราลงทะเบียนรีโมทแล้วนะครับเราก็ยังใช้งานได้ตลอดนะครับ ถ้าไม่อยากให้มันใช้งานได้แบบนี้ก็คือให้เราต้องถอดแบตเตอรี่นะครับถอดแบตเตอรี่ออกนะครับ อ่าเดี๋ยวย้ำอีกรอบนึงนะครับอันนี้จะอาจจะไม่ไม่ไม่ตาม อาจจะไม่ชัดนะครับแต่ว่าผมจะทวนนะครับทวนเฉยๆนะครับให้เรานะครับ ก่อนที่เราจะทำการลงทะเบียนรีโมทเราต้องมีรหัสตรงนี้นะครับเราให้เรากดนะครับกดค้างกดที่ตัวเตาแก๊สนะครับค้างไว้เลยนะครับค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้นะครับ อ่า ค้างไว้แบบนี้นะครับ ค้างไว้จนมันดังเนี่ยมีไฟขึ้นนี้ฮะแต่ไม่มีเสียงนะครับให้เรากดซ้ำหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าเป็นเลขหนึ่งนะครับให้เราใส่เลขหนึ่งได้เลยนะครับแต่ถ้าเลขแรกเป็นศูนย์ไม่ต้องกดนะครับรอกระพริบแล้วก็ใส่เลขตัวต่อไปนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับเราใส่ตัวต่อไป ฟังเสียงมันกระพริบนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ ตัวต่อไปเป็นสาม หนึ่งสองสามนะครับ ตัวต่อไปเป็นศูนย์ไม่ต้องกดนะครับรอกระพริบ อ่าตัวต่อไปเจ็ดนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับ ตัวต่อไปหนึ่งนะครับ หนึ่งนะครับตัวต่อไปศูนย์สองตัวเราไม่ต้องกดครับปล่อยมันกระพริบไปเลยนะครับปล่อยมันทิ้งว่างไปเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวดูผมจะสตาร์ทเครื่องได้ไหมนะครับ อันนี้ทวนอีกรอบนะครับเผื่อใครยังไม่เข้าใจครั้งแรกนะครับนี่ สตาร์ทเครื่องได้แล้วนะครับง่ายๆนะครับอยากให้ถ่ายรูปไว้นะครับหรือว่า ถ่ายรูปไว้ดีกว่าเนาะบางที พกไปหรือว่าอะไรไปมันอาจจะหายได้นะครับเดี๋ยวผมไปเอารีโมทมาก่อนนะครับรีโมทวางอยู่ตรงนู้นนะครับ ว่ามันใช้ได้จริงไหมนะครับ ถ้าผมลงทะเบียนฉุกเฉินแล้วนะครับผมจะสามารถใช้รีโมทได้ไหมนะครับ อันนี้ใช้ได้แล้วนะ เดี๋ยวผมเอารีโมทมาก่อนนะครับ อ่ะลองกดดู มันจะตัดรีโมทให้เราเลยนะครับถ้าเราใช้ฉุกเฉินนะครับมันจะตัดรีโมทให้เรานะครับให้เราถอดกุญแจนะไอ้ไม่ใช่ถอดแบตเตอรี่นะครับโอ้ยพูดผิดนะครับ ให้เราถอดแบตเตอรี่ออกเลยนะครับ ถ้าใครเจอกุญแจแล้วนะครับให้ถอดแบตเตอรี่ออกเลยนะครับ ถอดข้างใดข้างหนึ่งก็ได้นะครับถอดถอดออกมาเลยนะครับ อ่ะนี่ระบบตัดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้รีโมทดูนะครับว่ามันใช้ได้เหมือนเดิมไหมนะครับถ้าเกิดเราเจอรีโมท นี่ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับแต่ต้อง แต่ต้องตัดระบบไฟให้มันก่อนนะครับถอดแบตข้างใดข้างหนึ่งก็ได้นะครับตัดออกไปเลยนะครับมันจะได้อ่า ใช้งานรีโมทได้เหมือนเดิมนะครับถ้าเจอรีโมทนะครับหรือว่าเราซื้อรีโมทใหม่มาลงทะเบียนซะก็จบนะครับถ้าใครไม่เจอรีโมทนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับฝากกดแชร์นะครับ กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ พี ซี เอ็กซ์ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะสีเทานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับผม สีเทาดำนะครับ